คลิปนี้ครับเรามาทำความรู้จักกับ POCO F3 GT มือถือที่มาพร้อมกับชิปเซ็ตที่เป็นตัวท็อปจากค่าย MediaTek เตรียมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ ส่วนจะมีข่าวสารหรือว่าข้อมูลอะไรเกี่ยวกับมือถือรุ่นนี้หลุดออกมาบ้าง เอาเป็นว่าไปรับชมคลิปวันนี้พร้อมๆกันครับ กับผม Dream m i Up Let's go Poco F3 GT นะครับคาดการณ์ว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นการ rebranding นะครับจากเจ้าตัว Redmi K สี่สิบ Game Edition นั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่า teaser ของเจ้าตัว Poco F3 GT ที่หลุดออกมาครับค่อนข้างที่จะแน่ชัดแล้วว่าแน่นอนหนึ่งนะครับใช้ชื่อเป็นเจ้าตัว Poco F3 GT สองนะครับเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek นะครับ Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งเป็น ซี พี ยู ตัวท็อปจากฝั่ง MediaTek นั่นเอง เจ้าตัว เค สี่สิบ Game Edition นะครับเลือกใช้ ซี พี ยู เป็นตัวเดียวกัน น่าจะเปิดตัวเฉพาะในประเทศจีนนะครับที่ใช้ชื่อเป็นเจ้าตัว เค สี่สิบ นะครับส่วนการเปิดตัวหรือว่าการจำหน่าย global เนี่ยน่าจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับซึ่งการใช้ชื่อเป็น Poco เนี่ยมีโอกาสสูงมากๆเลยนะครับที่จะวางจำหน่ายในต่างประเทศเนาะก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่หลุดออกมานะครับคร่าวๆที่คาดการณ์ว่าจะเป็นเจ้าตัว เค สี่สิบ Game Edition ที่แปลงร่างมานั่นเอง ตัวนี้ครับใช้จอ โอ แอล อี ดี นะครับค่า refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู อย่างที่บอกไปครับใช้เป็น MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ห้าจี นั่นเอง แรมเนี่ยจะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ส่วน ROM ใช้เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง กล้องหลังครับให้มาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันครับ ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลหมวดด้วยเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านครับ แล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าจะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพันหกสิบห้า มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก หกสิบเจ็ด วัตต์ ซึ่งนี่ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับที่คาดการณ์ว่าเจ้าตัว Poco F3 GT เนี่ยจะเปิดตัวมาเป็นสเปคนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเจ้าตัว Poco F3 GT เปิดตัวมายังไง เดี๋ยวจะให้ทีมงานนะครับทิ้งลิงก์ข้อมูลไว้ข้างล่างเลยนะฮะผู้ชมครับสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารรายละเอียดนะครับทางช่องทาง YouTube ครับ Facebook Instagram Twitter หรือแม้กระทั่งช่องทางครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ZIXZESTER ดอท คอม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream Up ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย.